สวัสดี ยามบ่ายค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ไปทำบุญทอดกฐินที่วัดมานะคะ ก็ FC ก็โมทนาบุญกับป้าแมวได้นะคะ ขอบุญนี้ส่งถึง FC ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญณบัดนี้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีขอให้ปัดเป่าออกไปจากครอบครัว FC ทุกท่านค่ะ ขอให้มีสิ่งดีๆ ไหลเข้ามาไหลเข้ามาให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ FC ค่ะ ของป้าเขียวก็ค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะเหมากี่กระถางก็ได้นะคะ 50 บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวขอแจ้งนิดนึงก่อนจะไปชมบอนป้าเขียวเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะป้าแมวขอแจ้งก่อนนะคะ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านเนาะอันนี้ขอแจ้งนะคะ ถึงพี่สำลิดคำบ่อนะคะ ไม่ได้ว่าเอานามท่านหรืออะไรมาอ่านนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ พี่สำลิดคำบ่อสั่งบอนสีป้าแมว แล้วก็สั่งของพี่ ถาวรนะคะ แล้วสั่งของพี่พรทิพย์แล้วอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ซึ่งสั่งแล้วอ่ะท่านน่ะ เปลี่ยนเบอร์โทร และไปรษณีย์โทรหาท่านติดต่อไม่ได้ เวลานั่นก็โทรกลับมาว่าหาว่าป้าแมวส่งของหรือยังนะป้าแมวก็มีการยืนยันส่งของให้นะคะ ถ้าท่านไม่รับ ก็โทรบอกป้าแมวได้นะคะ หรือว่าท่านไม่มีตังค์ ไม่มีเงินจ่ายค่าไปรษณีย์ป้าแมวยินดีนะคะ โอนไปให้ไปรษณีย์ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายไปรษณีย์ป้าแมวจะเป็นคนจ่ายให้ แล้วบอนสีก็รับไปเลยค่ะป้าแมวให้นะคะ ก็อย่ามาทำแบบนี้อีกเนาะนี่ป้าแมวก็ขอเอ่ยนามเลยนะคะ อันนี้แบบนี้ไม่ดีนะคะ คือว่าเป็น พี่ๆทุกท่านเขาส่งบอนไปด้วยความเต็มใจ นะคะ นี่ความเต็มใจเลยเนาะนี่ป้าแมวก็ขอ เสียทั้งค่าส่งเสียเวลาแพ็คนะคะ ถึงท่านจะถึงแล้วก็คุยกับพวกเราได้นะคะว่า เอ้ยป้าแมว ตังฉันยังไม่พอหรืออะไรคุยกับป้าแมวได้ค่ะป้าแมวไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่มีบอกป้าแมวเลยค่ะป้าแมวโอนทันทีค่ะ โอนไปให้เลยนะคะ โอนไปให้ไปรษณีย์เลยค่ะ อันนี้พี่สำลิดคำบ่อเนี่ยท่านอยู่ที่ บ้านวังโคนตำบลหนองใหญ่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้ป้าแมวก็ขอเอ่ยไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า อย่าไปทำอีกนะคะ แบบนี้ไม่ดีค่ะนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษ ไว้ด้วยนะโอกาสนี้นะคะ ที่ป้าแมวเอ่ยนามเนาะค่ะ แล้วคือสั่งแล้วป้าแมวก็ไม่ได้ว่า หรือท่านจะโทรมายกเลิกอะไรก็ได้ แต่ว่ามันมีข้ออ้างต่างๆ นานานะคะ อันนี้เป็นที่ไม่ดีเนาะก็อย่าไปทำอีกนะคะ อันนี้ป้าแมวก็ ต้องขอร้องค่ะให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสี สวยๆของป้าเขียวนะคะ ค่ะ ขอฝากเบอร์ป้าเขียวเลยนะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ นี่นะคะ ค่ะป้าเขียวมีอยู่ชุดหนึ่งนะคะต้นนี้นะ มีชุดเดียวนะคะ มีไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐเนาะไก่ทองประเสริฐ แล้วก็มีสำริดผล1ต้นนะคะ ได้ทั้งหมดไป3ต้นนี้ป้าเขียวขอ100 บาทจ้ะนะคะ มีไก่ทองประเสริฐ2ต้นนะคะ แล้วก็ สำริดผล1ต้นอยู่ในชุดนี้มีชุดเดียวค่ะ อยู่ที่100 บาทจ้ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะดาริกาดาริกาเวลาโตมาเขาจะออกเป็นสีแบบนี้หรือจะออกด่างเหลืองนะคะดาริกาขายให้70 บาทนะคะดาริกามีอยู่2ต้นจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ด่างในกระถางนี้มี3ต้นนะคะ70 บาทค่ะเวลาแบบเนี้ยเขาจะด่างสวยนะคะขอบใบจะเป็นออกชมพูนะคะนี่นะคะขอบใบเขานะ ไม่เขียวนะคะขอบใบไม่เขียวค่ะจะออกเป็นลักษณะนี้นะคะ70 บาทแล้วมาต้นนี้เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดินี่ได้ไป2ต้นนะคะ70 บาทค่ะด่างแบบนี้นะคะ แล้วมาต้นนี้ จำชื่อไม่ได้ใช่วังสำราญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเอา70 บาทจ้ะ วังสำราญใช่ไหมพี่เขียววังสำราญ70 บาทค่ะ มาต้นนี้ ต้นนี้ใช่ เทพอักษราด่างแบบนี้นะคะ FC แต่ใบนี้ <laughs> โดนหนอนกินนะคะ70 บาทค่ะเทพอักษรานะคะ มาต้นนี้ อะไรนี่ ชื่อมันหายไปเนาะ
อืม ลูกไม้ด่าง
เอาขายในนามลูกไม้แล้วกันเนาะเหมือนเพชรเจ็ดสีก็เหมือนนะคะ70 บาทนะคะมี2ต้นจ้ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ70 บาท วังสำราญมี2ต้นนะคะด่างแบบนี้เนาะ70 บาทจ้ะ ต้นนี้แสนรักนะคะแสนรัก70 บาทอันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ อันนี้ชื่ออะไรพี่เขียวชื่อหาย จำชื่อไม่ได้70 บาทนะคะ
อืมอืมมันไม่ใช่เหลือเออนั่นน่ะตัวเดียวกันกับตัวเนี้ย
ค่ะ นะแสนรัก
เออแสนรักหมดอ่ะ
แสนรักทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
แสนรักทั้งหมดนะคะพี่70 บาทจ้า
เออแต่หน้าเขา
คนละหน้าเนาะ
อืม
อันนี้เป็นลูกไม้ใบไผ่นะคะแต่ทรงใบไม่ยาวมากนะคะนี่จะเป็นทรงใบลักษณะนี้นะคะเป็นลูกไม้ใบไผ่ค่ะ และกระถางละ70 บาทค่ะ มีทั้งหมด4กระถางนะคะนี่นะคะ4กระถางนะนู่นอีกกระถางนึงค่ะ ราคา70 บาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะไม้ใบแปลกค่ะนี่นะคะใบเขาจะออก
ร้อยหนึ่งอ่ะ500นะตัวเนี้ย
แบบนี้นะคะใบแปลกๆในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ
ไซส์ใหญ่แล้ว
ไม้สร้างหัวแล้วเนาะ100 บาทนะคะ2ต้นจ้ะ
อยากจะดัง
ค่ะมาต้นนี้ค่ะ ชื่ออะไรเนี่ยพี่เขียวเหมือนชูชกเลยชื่ออะไรเนี่ย
เออ
ไม่แน่ใจเนาะ
อืม
สองต้นนี้ขายให้เท่าไหร่จ๊ะ70 บาทป้าแมวขายให้70 บาทนะคะแล้วต่อมานางรากสดเทวีเนี่ยนะคะป้ายมาแบบนี้นะมีอยู่3ต้นค่ะเท่าไหร่ป้าเขียว
70
70 บาทนะคะ FC 70 บาทนะหลอดใหม่มาก็สวยแล้วนะคะนี่70 บาทมี3ต้นนะคะ เพชรเจ็ดสีค่ะเพชรเจ็ดสีนะคะ โอ้โหเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ FC อันนี้พี่เขียวขายให้100 บาทนะคะฟอร์มมีฟอร์มกอเดียวจ้ะ ต้นนี้ล่ะชื่ออะไรเอ่ย
ลูกไม้ด่างเหมือนกัน
ลูกไม้ด่างนะคะ70 บาทจ้ะ กุมภกันเป็นไม้เก่านะคะ FC เนี่ยนะคะ แตกหน่อขึ้นมาเยอะแยะเลยเนาะอันนี้เท่าไหร่จ้ะพี่เขียว100 บาทนะคะมี2กระถางนะคะกุมภกันนะคะมี2กระถางจ้ะ ด้านนี้ อันนี้หงสุวรรณเนาะพี่เนาะ ใช่ไหมหยดเลือดนางพิมพ์มั้ง
หยดเลือดหยดเลือด
หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ70 บาทเนาะ แล้วก็ต้นนี้สีกาญจนาค่ะเอาไป50 บาทมีต้นเดียวจ้ะ อันนี้อะไรพี่เขียว
ขอบคุณป่ะ
ไม่ใช่เนี่ยชื่ออยู่ไหน
ลบหมดเลย
ค่ะมาต้นนี้นะคะเป็นพระนารายณ์ค่ะพระนารายณ์70 บาท ต้นนี้
ศึก
หนุมานออกศึก70 บาทนะคะ
เดี๋ยวไอ้หนุมาน
อันนี้อะไร หนุมานจองถนนเหรอพี่
เออ
หนุมานจองถนนก็70 บาทนะคะมีในกระถางนี่มี2ต้นจ้ะ หลงลับแลนะคะมีอยู่ฟอร์มกอหนึ่งค่ะเอาไป50 บาทจ้ะ อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอันนี้เวลาถ้ากัดถ้าเข้าตู้แล้วมันจะสวยมากเลยต้นเนี้ย
อืม
จำชื่อได้ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะขายแนะนำลูกไม้ไปเลยนะ 50 บาทนะคะ50
อืม
บาทจ้ะ ค่ะตรงนี้50 บาทนะคะ ในกระถางมี2ต้นจ้ะ50 บาทเนาะ
เพชร
เพชรพระนคร ในกระถางเป็นฟอร์มกอนะคะเท่าไหร่ดีเอ่ย50 บาทจ้ะ มาต้นนี้จ้ะเดี๋ยวแมวอ่านชื่อก่อนนะ
เพชรราตรี
เพชรลาตีก็ไป50 บาทนะคะเพชรลาตีนะมี2กระถางนะคะเพชรลาตี50 บาทณเมืองนนท์เท่าไหร่พี่เขียว
50 บาทเหมือนกัน
50 บาทพัทยาก็50 บาทนะจ๊ะ
อืม
ค่ะมาด้านนี้ค่ะศิลาจักรพรรดินะคะมี2หน้านะคะนี่นะ สีมาแล้วนี่สีสวยอันนี้สีแบบนี้นะคะเอาไปกระถางละ50 บาทนะคะ แก้วมังกรนะคะเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะมี2กระถางค่ะเอาไปกระถางละ50 บาทจ้ะ อันนี้เป็น อะไรนี่ เพชรลาตีเหรอ
ติด ขุมเมืองใหม่เขาบอกอืม
มันแผงอะไรงั้นนะพี่
อืมเมืองใหม่ใบกลม
เป็นบอลใบกลมนะคะเนี่ยนะแผงนะคะเอาไป50
อืม
บาทจ้ะ อะไร สัตตะบงกฎมีอยู่กระถางเดียวจ้ะ50 บาท นี่นะคะสัตตะบงกฎเขาจะคล้ายน้ำเมืองนนท์นะ
อืมกับใบ
อันนี้ลูกไม้หน้าสวยนะคะนี่นะหน้าสวยเลยเอา 50 บาทจ้ะ
เหมือนลูกนกแก้ว อืม วอลคาโน
โวคาโน่50 บาทจ้ะ มี2กระถางนะ
เมนีล้อมเพชร
อันนี้มณีล้อมเพชร
ไม่ใช่มัน
น้าเมืองนนท์นะนนท์พี่
อืม
น้าเมืองนนท์ค่ะ50 บาทนะคะ
อันนี้ก็น้ำมังนน
จ้ะ50 บาทเท่ากัน
อันนี้ มณีมรกต
มณีมรกตค่ะไซส์แม่พันธุ์เลย50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะชื่ออะไรเอ่ย
หนุมาน
หนุมาน
สืบมักค่ะ
สืมะคาหรือยักษ์ปักหลัน
ยักษ์ปากลัน
<laughs> ยักษ์ปักหลันนะคะ50 บาท
พิษณุโลก
พิษณุโลก50 บาทใช่ไหมแถวนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอยู่4กระถางค่ะ
แล้วก็
ค่ะมาด้านนี้นะคะพญาเสวกสวยๆแบบนี้เลยเนาะกระถางละ50 บาทนะคะ FC มีอยู่10กระถางนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแมวมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้สวัสดีปากกระบอลสีสวยๆบ้านป้าเขียวค่ะสวัสดีจ้า